วางนี่แหละ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมากางเต็นท์ Mobi Garden ให้ดูกันนะคะ เป็นตัวไซส์ หลังใหญ่ที่สูงยืนได้สูงประมาณ180เซน ความกว้างน่าจะกว้างประมาณ260แล้วก็ความยาว230เซนประมาณนี้ค่ะใหญ่อยู่ ถ้านอนเรียงกันดีๆน่าจะได้ 5-6 คนอะ อุปกรณ์จะมีอันนี้เป็นเสานะคะเขาจะมีเสามาให้2ต้น เอาไว้กาง กันหลังคาข้างหน้า จะมีสายรัดอย่างนี้มาให้ เอาไว้เวลาเก็บจะได้เล็กลง ตัวนี้จะเป็น กางแบบออโต้นะกึ่งออโต้ แค่ยืดขาตรงนี้ออกมา ก็จะมีขายืดออกมา ยืดออกมาให้หมดเลย ทั้ง4ด้าน โอเค ก็จะมีตัวขาตัวเนี้ยที่เป็น งอกลับด้านเข้ามานะมันจะเป็นงอกลับด้านอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ตรงหลังคา จะมีตัวยืดนี่นะ กดตรงปุ่มสีแดง แล้วก็ยืดออกมา ยืดจนมันดังกรึกอะพอมันดังแกรกปุ๊บอันนี้คือมันดันละเรียบร้อย ขยับมานิดนึง แล้วก็ข้อต่อสีแดง จุดปุ่มสีแดงอ่ะกดปุ่มแล้วก็ดึงให้มันดังแกรก แกรกนี่ ทุกด้านเลยนะ แต่งทรงมันหน่อย ล็อกมันไว้ก่อน ตัวนี้เป็นกาวชีตตรงรุ่นนะที่เราสั่งมามันจะพอดีเลย เราจะตอกหมุดอะไว้ก่อน เพื่อที่ เต็นท์เราจะได้ตึงๆนะ ตอกแค่คร่าวๆ พอแล้ว เราจะตอกเอาไว้แค่ ล็อกทรงมันอะแล้วเดี๋ยว จะคุมหลังคา มันจะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือส่วนของหลังคา มาต่อกันเลย พอดีเรามีการหันด้านเต็นท์นิดหน่อยอ่ะทีนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหลังคา ในส่วนที่กันฝน ความจริงถ้าจะให้ง่ายนะ ยุบลงมาก่อน ถ้าใครกางไปแล้วอ่ะแล้ว เอาผ้าคลุมอ่ะได้นะแต่มันก็จะแบบสูงใช่ไหมมันก็จะกางยากนิดนึงเทคนิคก็คือให้มันสั้นๆแค่เนี้ย แล้วก็เรากางเลย โอเคถูกด้านแล้ว คือตรงตัวเต็นท์อะตรงที่เป็นมุมอะ เขาจะมีเหมือนเป็นตัวที่ เย็บแข็งๆไว้ให้เอาไว้รอง ตรงส่วนขอบมัน จะได้ไม่ดันแบบให้มันขาดอะ เนี่ยมุมเนี้ย โอเคต่อไปเราก็ดึงขึ้นได้เลย พอเราดึงปุ๊บ เต็นท์ของเรา ก็จะได้ทรงสวย ยื่นออกมาเลย ปกติแล้ว ground sheet มันต้องเล็กกว่าเต็นท์นะ นี่ของเรามันพอดีอยู่แล้วไซส์อ่ะ โอเค ถูกด้าน เรามีหลังคาสองฝั่งนะก็คือ ฝั่งด้านข้างก็สามารถเปิดได้ ฝั่งนี้ก็เปิดได้ แต่ว่าเขาจะมีเสาไม้แค่สองต้น เราต้องไปซื้อเสาเพิ่มถ้าเราอยากจะกางสองฝั่งให้มันกว้างๆ จะเป็นตัวเหล็กอันเนี้ย ดันเข้าไปเลย ต่อไม่ยาก แค่นี้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นตะข่าย กันเนี่ยกันยุง ข้างในกว้างมาก ตรงนี้เป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะประตูจะมีสองฝั่ง ออกได้ทั้งสองฝั่งเลย นี้จะเป็นตะข่ายกันยุง หรือว่าปิดบังแดดตรงนี้ได้ แต่ข้างนอกก็จะมีผ้าม่านอีกอันหนึ่งไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรข้างนอกที่เป็นส่วนของกันฝนอะปิดทึบแสงได้ เนี่ย เราเข้ามาเนี่ยเราก็เปิดอันนี้ ไว้ด้านข้างเห็นปะ ตรงนี้ก็สามารถ เปิดได้เหมือนกันเป็นซิป เปิดหน้าต่าง ให้ลมระบาย เปิดให้หมดเลยก็ได้ ข้างนอกก็เปิดได้นะ มันคือหน้าต่างเนี่ยแหละ นี่ แล้วก็ม้วนเก็บไว้หน้าต่างระบายลม แสงเข้าทุกด้านเลย คือกว้างอ่ะ นอนได้ 4-5 คนสบายๆคือเต็นท์ครอบครัวเลย เราจะลองนอนให้ดู นี่ เรานั่งตรงกลาง กว้างไหม นอนแบบหัวติดเลย เท้าเหลืออีกเยอะมากเท้าเหลืออีกเกือบเมตร เพราะว่าด้านแนวยาวเนี่ยนะมันจะกว้างมันจะยาวประมาณ260เซนติเมตร ส่วนด้านข้างเนี่ย มันจะกว้าง240เซนติเมตรเดี๋ยวเรานอนแบบเท้าติดกำแพงเลยนะ เนี่ย ยืดจนสุดมืออ่ะ ฝั่งเนี้ย240เซนอ่ะยืดจนสุดมือเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองยืนให้ดู เราสูง160เต็นท์เนี้ยสูงได้ถึง180ตรงนี้นะ180เหลืออีกประมาณ20เซน คือตัวเราเนี่ย เดินสบายเลย โอเค คือที่เนี่ยมันกว้าง ใครที่สนใจ เป็นครอบครัว สักประมาณ 4-5 คนอะ นอนสบายๆเลยปูผ้าแล้วนอนได้สบายเลย แล้วก็ตัวเนี้ยวางเบาะลม5ฟุตได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพว่าเราอะ ใส่เบาะลม5ฟุตแล้วจะเหลือพื้นที่แค่ไหน ส่วนใครที่กำลังมองหาเต็นท์ครอบครัว ลองไปดูได้เต็นท์นี้ Mobi garden เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเอาไว้ให้คนที่อยากหาเต็นท์ครอบครัวนะ